เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูตะวันตกดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับว่าตะวันตกดินริมเจ้าพระยาสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงฝั่งทาง asiatique นะครับ ตรงนี้จะเป็นตะวันตกที่สวยมากนะครับ ริมเจ้าพระยานะครับ เดี๋ยวเราแวะ asiatique เพื่อไปดูตะวันตกดินกัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนก็จะเยอะนิดนึง เพราะว่ามันเป็นวันหยุดแล้วก็เป็นสิ้นเดือนด้วยนะครับ อันนี้เป็นรถไฟจำลองนะครับ เราอยากขึ้นไปดู ขอไปดูหน่อยวันนี้มาเร็วโอ้ยมันก็คือโบกี้รถไฟนะครับ ทุกคน มันก็คือเป็นโบกี้รถไฟนะครับ ก็พาทุกคนมาขึ้นก่อนไปดูตะวันตกดินนะครับ เป็นช่วงหัวค่ำนะครับ ก็จะมีคนมาประปราย แต่ถ้าเป็นช่วงประมาณ6 โมงเกือบทุ่มนึงไปแล้วครับ ก็จะคนเยอะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันครอบครัวเนาะวันอาทิตย์ก็จะมีคนมาเที่ยวมาดูตะวันตกดินมาริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มีร้านขายของด้วยนะครับ นักท่องเที่ยววันนี้เยอะนะครับทุกคน แต่เป้าหมายเราก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา อยากพาทุกคนไปดูตะวันตกดินนะครับ ตรงโซนนี้ครับคนก็จะมาถ่ายรูปเยอะนะครับ ถ้าวันไหนเป็นวันหยุดนะครับ มีเวลาเยอะๆผมจะพาทุกคนมาเข้า Jurassic World นะครับผ่านมาหลายรอบละ Jurassic World ก็คือเป็นเหมือนฟอสซิลของไดโนเสาร์เพราะจริงๆเมืองไทยก็มีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแหล่งของไดโนเสาร์ครับ แถวภาคอีสานมี Jurassic World นะครับ คนเยอะนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าเยอะมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างประเทศนะครับมา เราก็ถ่ายรูปครอบครัวกันครับ คนเยอะครับคน ในจูราสสิกนะครับ ก็มีของชำร่วย เป็นของฝากนะครับ ใครมาเที่ยวสามารถมาซื้อได้ครับ คนเยอะครับวันนี้ Jurassic World นะครับ เป้าหมายของเราก็คือตะวันตกดินริมเจ้าพระยานะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะรีบไป เดี๋ยวจะไม่เห็นนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ริมเจ้าพระยาโอ้วันนี้คนเยอะมาก เราจะมีมุมที่ลงไปดูได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้นะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ เราไม่ได้มาฝั่งนี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่เป็นท่าเรือนะครับ มีร้านอาหารด้วยทุกคนนะครับ เห็นไหมครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากเลยครับนะครับ สวยมากเลยทุกคน ครั้งที่แล้วฝั่งนี้เราไม่ได้มานะครับ เราไปฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้สวยมากครับทุกคนนะครับ ตรงนี้เป็นเรือสำราญนะครับ เป็นเรือข้ามฟากนะครับ สวยงาม ด้านบนฝั่งโน้นเรายังไม่เคยขึ้นไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ทางนี้ยังไม่เคยมาครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เป็นเหมือนอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ ว่าข้างบนมันมีอะไรให้เราดู เป็นเหมือนสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเราขึ้นไปดูกันนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นร้านอาหารหรืออะไรสักอย่างครับ เราขึ้นไปได้ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจครับ โอ้ด้านบนก็คือว่าเป็นเหมือนจุดชมวิวนะครับ ทุกคน โอ้แบบว่าเย็นมากครับ สวยงามมองเห็นริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ทางนี้ก็เห็นนะครับ ทางนี้สวย มองเห็นเรือสำราญด้วยทุกคนครับ สวยมากๆนะครับ ตะวันตกดินครับทุกคนมองเห็นไหมครับ มันช่างมีความสุขนะครับ ใครที่อยากจะมาในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ผมแนะนำมาเถอะครับ พาครอบครัวหรือว่าพาตัวเองครับ หรือว่าพาเพื่อนๆหรือว่าแฟนนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจริมแม่น้ำเจ้าพระยามันเย็นมากๆครับแบบฮิวใจมากเลยทุกคน มาได้นะครับ ยังมีด้านบนสามารถขึ้นไปได้อีกเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดู สูงกว่าเมื่อกี้นะครับ มันก็จะมีอีกชั้นขึ้นมานะครับทุกคน โอ้ตรงนี้ก็มีความสูงขึ้นมาอีก ตรงนี้เราจะมองเห็นเป็นเหมือนหลังคา Jurassic World นะครับ ตรงนั้นเป็นเครื่องเล่นยังไม่เสร็จนะครับกำลังก่อสร้าง นี่ครับ มันเป็นจุดเหมือนจุดชมวิว สวยมากๆครับทุกคน วิวสวยมากเลยครับ อ๋อ ตรงนั้นก็คือเป็นเขตของร้านอาหารนะครับ ครับก็เราสามารถมองเห็น Jurassic World ได้เลยนะครับ ดีมากๆ น่ามาครับทุกคน เราสามารถเดินลงไปฝั่งโน้นได้นะครับ เป็นอีกฝั่งหนึ่ง ดีอะสุดยอดเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นอารมณ์ประมาณเหมือนเครื่องเล่นอย่างหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่ามันคือเครื่องเล่นอะไรครับกำลังก่อสร้างยังไม่เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับนี่ครับเขากำลังก่อสร้างครับทุกคน ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็อยากจะมาเล่นกัน ผมมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นเหมือนเครื่องเล่นเฮอริเคนนะครับ โอ้มันน่าขึ้นมากๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดชมวิวเจ้าพระยากัน อันนี้เป็นเจ้าพระยาจากมุมสูงนะครับ ทุกคนสวยมากครับ เป็นวิวตะวันตกดินเลย สวยจริง ใครอยากมามาได้เลยนะครับ สวยมากๆสวยมากๆ มองเห็นเรือสำราญด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรือที่เกี่ยวกับดินเนอร์ตอนเย็นนะครับ เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาขึ้นกันนะครับ ไม่รู้ว่าบัตรละเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันนะครับมาฝั่งทางนี้นะครับ เราก็จะมองเห็นหลังคาเลย คือมันดีมากทุกคน ใครที่อยากมาผมแนะนำมาเลยนะครับ มันดีจริงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ดีมากๆ ตอนขึ้นเหนื่อยนะครับ แต่ตอนลงก็รู้สึกว่าสบายนะครับทุกคนนะครับ สวยครับ ถ้าใครอยากมาผมแนะนำมาเถอะครับ เพราะว่าไม่ได้เสียตังค์ครับ ไม่ได้ซื้อบัตรเข้านะครับ เราก็แค่ซื้อบัตรเข้าตรงที่เป็น Jurassic World อย่างเดียวเท่านั้นครับ ครับ อันนี้ตอนลงนะครับ ตอนลง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยครับ คนก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง แล้วก็เราก็ไปดูริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกรอบนึงนะครับสวยนะครับทุกคน แม่น้ำเจ้าพระยาครับ สวยมากครับ ผมอยากให้ทุกคนมา ร่มรื่นเย็นสบายมากครับทุกคน ก็ยังเป็นสวน เหมือนเป็นสวนสาธารณะครับ ให้คนได้นั่งครับ ดีมากครับทุกคนนะครับ บอกเลยว่าดีจริงนะครับ นะครับสำหรับใครที่อยากจะมานะครับ ก็เดินทางไม่ยากเลยนะครับ เดินทางใกล้ๆ ผมอยู่แถวสาทรนะครับ ก็นั่งรถปรับอากาศก็มาถึงที่เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราเจอกันในทริปถัดไปนะครับ ว่าเราจะไปดูเจ้าพระยาฝั่งไหนนะครับสำหรับทริปวันนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันทริปหน้านะครับ